สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง TZ BIKER เช่นเคยนะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานนับปีนะฮะ
Okay.
ก็ไม่ได้หายไปไหนครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างทำคลิปครับผม หนีไปอัพ ที ซี มานะฮะ คลิปเก่านะ ช่องเก่าก็จะเป็น อ่า เจ้านินจาสามร้อยนะฮะ ก็ได้ขายไปแล้วนะครับ ก็มาอัพเป็นเจ้านี่เลย Ducati Monster เจ็ดเก้าหก นะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวคร่าวๆนะครับ
Okay.
เกี่ยวกับเจ้า เจ็ดเก้าหก ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ว่ายังน่าขี่น่าใช้อยู่หรือเปล่านะ ตัวนี้ก็จะเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ หรือที่เรียกกันว่าตัวโช้คดำนะฮะ ตัวนี้
Okay.
เป็นตัว Limited Edition นะฮะ หรือเปล่า สำหรับเจ้าคันนี้ก็ไม่ได้แต่งอะไรมากนะฮะ ก็จะมีท่อนะครับผม ทรง Akrapovic แต่ว่าเป็นคาร์บอนแท้นะฮะ อืม แล้วก็ตัวอุดจานไฟนะครับ Monster นะฮะ สีแดง ก็กระจกปลายแฮนด์นะครับผม
Okay.
แล้วก็ครอบท้ายนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนมากจะเดิมๆมากกว่านะครับผม นี่แล้วก็ไฟท้ายนะ ไฟท้ายมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผม อืม ต่อมาก็จะมี อ่า ฝาน้ำมันเครื่องนะครับ เป็น
Okay.
งาน ซี เอ็น ซี นะครับ Ducati นะครับ แล้วก็กันรอยถังนะครับ ก็โดยรวมก็ไม่มีอะไรนะครับ เดิมๆมากกว่านะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าเดิมๆเนี่ยสวยอยู่แล้วนะครับผม อ่า มาถึงข้อดีนะครับ ส่วนข้อดีของเจ้า
Okay.
Monster เจ็ดเก้าหกเนี่ย แรกๆที่เห็นกันเลยคือหล่อนะ ใครขี่นี่แบบหล่อเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> หรือเปล่านะ แต่ว่าขี่ไปไหนมาไหนเนี่ยคนมองแน่นอนครับ ด้วยเอกลักษณ์รูปทรงของรถนะฮะ แล้วก็ อ่า เสียงเครื่อง L-Twin นะครับผม ก็จะเป็นเอกลักษณ์สไตล์ Ducati อยู่แล้วครับ ส่วนข้อดีของมันขี่นิ่งนะครับผม แต่ว่ารอบต้นเนี่ยมันจะขี่ยากนิดนึง คือมันจะ อ่า ออกตัวแล้วมันสั่นนะฮะ มันจะไม่นิ่มเหมือนรถทั่วไปนะครับ ส่วนตัวผมก็คิดว่ามันโอเคเลยนะ เมื่อก่อนผมขับคลาสสามร้อยนะ แล้วก็โดดมาคลาสแปดร้อยแบบนี้ก็มีเหวอบ้างนะครับผม ก็ค่อยๆขี่ค่อยๆชินรถไปนะ อัตราการกินน้ำมันก็อยู่ประมาณ สิบแปด กิโลต่อลิตรนะครับ ถ้าใช้งานในเมืองนะครับ
Okay.
ถ้าขับออกทริปทางไกลหน่อยก็จะประหยัดขึ้นอีกนะ ก็จะได้อยู่ประมาณราวๆสัก ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อืม ก็ถือว่า กลางๆฮะ ไม่ไม่เปลือง แล้วก็ไม่ประหยัดนะครับผมสำหรับเจ้า Monster เจ็ดเก้าหก ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสีเดิมโรงงานนะครับ ถ้าเป็น เจ็ดเก้าหก เนี่ย จะได้ในเรื่องของ อ่า โปรอาร์มนะครับผม อ่า โปรอาร์มล้อหลัง นะครับ ล้อหลังจะเป็นโปรอาร์มแบบนี้นะครับ สวยมาก สีแดงมันจะตัดขาวนะ มันจะคาดขาว ตรงถังน้ำมัน มาถึงท้ายเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นตัวพิเศษก็จะเป็นตัว เอส ทู อาร์ นะฮะ สีขาวแดง สำหรับ Monster เจ็ดเก้าหก นะครับ ก็ขี่แล้วหล่อนะครับผม แนะนำครับ ใครอยากซื้ออยากใช้ก็ รีบๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่ผลิตแล้วนะครับ เหลือแต่มือสองนะครับผม ก็เป็นรถ แรแล้วนะครับ หาดูยากนะครับผม ส่วนข้อเสียนะครับ เพิ่งได้มาแค่สี่เดือนนะครับ เอ๊ะ สามเดือน ประมาณสามเดือนนะครับ ก็ยังไม่เห็นข้อเสียของมันครับ แต่ก็พบอยู่นิดๆนะครับ ก็คือตอนเช้าเนี่ยมันจะอ่าสตาร์ทยากนะครับผม ตัวนี้เนี่ยผมไปถามในกลุ่มมาแล้วน่าจะเกี่ยวกับแบตอ่อนนะครับ ส่วนข้อเสียที่ผมไปเจอในกลุ่มมาอีก ถ้าจอดนานๆเนี่ย พังนะฮะ <laughs> ตัวนี้ก็แล้วแต่รถ การดูแลด้วยนะครับผม ก็ถ้าจอดนานก็ หมั่นสตาร์ทเขาบ้างนะครับผม ป้องกันแบตเสื่อมแล้วก็ได้สตาร์ทพังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับข้อดีข้อเสียผมก็ยังไม่ได้เจาะลึกยังไม่ได้ใช้งานแบบนานจนรู้ข้อดีข้อเสียนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาหรือว่าสนใจ
Okay.
เจ้า Ducati Monster นะครับอ่าอีกข้อสงสัยนึงก็คือค่า service แพงไหมนะครับ <laughs> อันนี้ผมบอกเลยว่าแพงแน่นอนครับผมสำหรับค่ายนี้นะฮะ
Okay.
แพงแน่นอนครับค่า service มีตังค์ออกรถไม่พอนะครับ ต้องมีตังค์เก็บไว้ service ด้วยนะขนาดยางของมันนะครับ ได้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหลังหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ standard โรงงานนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปผมจะสตาร์ทให้ฟังเสียงท่อกันครับผม มาครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงกันครับ
Okay.
แป๊บหนึ่ง อ่า นี่ก็เป็นเสียงรอบเดินเบานะครับผม เดินเบาโหดๆเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟังสักนิดหน่อย What the fuck? โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม เจ็ดเคโคตรลั่น ลั่นมากนะฮะสำหรับเสียง เจ็ดเก้าหก อันนี้นะครับ โอเค ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ